สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ได้กลับมาการมาเล่นวันนี้ผมวันนี้จะมาเล่น Terraria นะผม
ได้
เอ่อไอ อี พี เดี๋ยวครับ อี พี ตอนนั้นอ่ะมันผมว่าผมไม่เอาแล้วเพราะว่า มันเละเทะเกินไปอ่ะผมก็เลยจะสร้างแบบใหม่อ่ะก็คือซื้อเกมมาแล้วก็ต้องแบบเล่นให้มันคุ้มหน่อยนะทุกคน โอเค เหมือนเดิมนะผม เริ่มต้นมาแล้วก็ต้องตัดไม้แต่เสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนะเพราะว่าเจ็บคอครับผมผมเจ็บคอ เออมึงพูดเองนะว่ามึงเป็นเกย์อ่ะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาตัดกับการตัดไม้ก่อนดีกว่า ไอ้พี่มึงสู้ไปแล้วกันโอ้ยจะแตก เดี๋ยวผมขอเคลียร์ให้หมดก่อนดีกว่า ผมแบบวางกำแพง แล้วก็ซอมบี้มันจะได้ขึ้นมาไม่ได้นะผม
เดี๋ยวมีบอส บอสขอ
เออ เอาแต่แล้วเดี๋ยวผมขอเอาไม้ก่อน
ต้องสร้างบ้าน
อันนี้ตรงกลางนะเดี๋ยวผมขอ ไอ้ไอ้จิมมี่ผมจะเรียกไอ้ เอ็น พี ซี นี้ว่าไอ้จิมมี่นะทุกคน ไอ้จิมมี่เข้ามาเร็วๆกูจะสร้างกำแพงแล้ว โอ้โห เอาขุดทานตะวันก่อนดีกว่าเพราะมันช่วยแบบมอนไม่เกิดนะทุกคน
แล้วก็
ไปหนึ่งดิกูขอแบบขุดต้นทานตะวันก่อน
กูมาเองให้มึงช่วยกำจัดสลามเนี่ยมันจะได้สร้างบ้านมีความสุข
ต่อไปก็ สร้างกำแพง เออผมไม่ได้เล่นโหมดยากสุดนะทุกคนเผื่อทุกคนไม่รู้
ไม่ขอยากสุดแต่ตอนที่กูเห็นมึงไม่ ยาก
แต่กูไม่ได้สร้างโหมดยากสุด ไม่เชื่อกลับไปดูตอนแรกได้เลย ผมก็ก่อนหน้านั้นผมก็สร้างกำแพงก่อนแล้วกันนะ โอเคน่าจะได้ของที่แล้วแบบไอ้พวกซอมบี้สลัมขึ้นมาไม่ได้ ยกเว้นไอ้ลูกตาไอ้ตัวลูกตา
ตีมันตีมันเดี๋ยวเราตายคาที่ ตายตายคาที่หมดใช่ป่ะ
กูจิ้มอยู่กูจิ้มอยู่แทงมาเลยแทงมันโอ้ยพี่กองเต็มตัวกูเลย
กี่ร้อย
มา
เอาไอ้
รู้ทั้งหมด
บอสกูขอไม้หน่อยเอามาเอาเอาไม้หนึ่งร้อยมา
อ่ะแล้วมึงอยู่ไหนอะ
เออกูเกิดเนี้ยไป
หนึ่งร้อยอ่ะ
เอามาเอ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 าสามร้อยเอ้ยเอาสองร้อย
สองร้อย
เออพอ
มึงขุดเท่าไหร่
ร้อย
แก อะไรวะแสงสว่างนะ โอเคแม่ อยู่ได้แล้วอยู่ดู ไอ้บิ๊กมึงทำอะไรของมึงเนี่ย โอ้
ไปไปไปโอ้ย
เดี๋ยวว่าขุดก่อน เดี๋ยวก่อนเราขุดสองฝั่งแล้วขอตั้งท้องให้มันก่อน
ครับ
จะได้ทาประตูอะเร็วๆด้วยนะเว้ย เราขึ้นไปไหนไม่ได้ใช่ไหม พี่เดี๋ยวกูตั้งต้นทานตะวันก่อนนะเพราะว่า monster จะได้ไม่ต้องเกิด
เราจะลงอยู่ในบ้านใช่ไหม
ไอ โอ้โห มึงไอ้กูปักฮอตกี่จุดอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดอยู่ในนั้นแหละ นั่นแหละ
สร้างเมืองตรงนี้ดีกว่า
บ้านบ้านเราเล็กไหม
เออกูว่าเล็กนะ
ไม่กลัวผี
เดี๋ยวขอสร้างเมืองนี้ก็ดีกว่า โอเคกูเจอละ
เชือกมันคัดไหนวะกูต้องไปหาวิธีเอาอยู่ก่อนแล้วอะ
ขึ้นมาแล้วกูผมได้หินแล้วทุกคน ครับอะไรวะ เออเตาเตาแบบเตาหลอมเลย วางนี่แหละ แต่ลืมไปว่ายังไม่มีแร่นี่ว่ะ
เป้าหมายเป้าหมาย เป้าหมาย ไม่ได้
ครับธนูดีกว่า เดี๋ยวนะเออใช่เป้าหมายก็คือฆ่าหากระทูรูในเกมนี้
เราจะไม่
เทพสูงสุดแต่ว่า ประเด็นก็คืออันนี้มันเลทอันนี้มันต้นเกมนะผมเราต้องฆ่าตัวอื่นๆก่อนอะ อย่าไปพูดถึงแบบฆ่ากระทูรูหรอกเพราะตอนนี้ มันก็แค่มันโหมดแบบยากอะโหมดยากมันไม่ขั้นฝันร้ายอะมันแบบอีกอีกด้านไปก็ฝันร้ายอะ
ความฝัน
ไม่ต้องคิดถึงหรอกว่าจะชนะกระทูรูได้อะ โอ้โห ได้แค่สองอันเองเหรอวะ แล้วกูครับหีบได้แล้วว่ะโอ้ yes
นะกูต้องครับสองสองกับแปด
โอเคได้ละดาบกูแรงแล้วว่ะ โอ้โหเชี่ยตายแบบโดนตายคือมึงตายมึงโดนรูทนะ มึงตายคือมึงโดนรูทนะไอ้วิก <coughs> มึงจะปรับได้ โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูขุดเมืองดีกว่า
ตอนนี้ฉันแม่ง ก็ พูดวัด
มึงไม่วางต่อยกูได้หรอกเขากูเป็นอมตะ
เฮ้ย ไปไปไป
กูได้แล้วกูไปละ
เฮ้ยเอาของ
อ่ะเดี๋ยวเอากูเอาคืนให้
ไปลูก ตัดผมนะเฮ้ยกูมีธนูเอามาเอาธนูแปดร้อยมา
เอาให้เราไงเอาให้เราไงเอาให้เราไง
เอาธนูกูคืนเอาลูกธนูกูคืน
ไม่ โอ้ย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  พอกู กูกำลังไปเนี่ย มึงเห็นกูไหมมึงไปไม่รอเลย โอ้ เอาให้โดนเดี๋ยวผมขอไปเลยแล้วกัน สำรวจเพื่อ
ไอ้ไฟป่า
ได้ทรัพยากรที่มากขึ้น
กูต้องกูต้องไปสำรวจหาทรัพยากร
ตายยังตายยัง
ไอ้บอส
กูช่วยไม่ได้หรอก
ไม่น่าหมดยากเลยนะมึงหมดฮาร์ดหรอ
ใช่ฝันร้าย
ฟ้า
ใช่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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่หมด
เอาสีม่วงสี
สีม่วง
สี
สีแดง ก็กูเห็นมันเป็นสีแดงอ่ะกูเลยเอาสีแดง
มือใหม่
รอก่อนรอก่อน
อยากลงชื่อกูมดลุงกินโต๊ะ
ใช่ไงไม่ลงหรอกเปิดแมปไปเรื่อย ถ้าถ้ากูจะลงอ่ะกูต้องรอเทพๆก่อนอ่ะ
กิน วัดที่ชื่อมาแล้ว
ว่าแล้วไอ้เหี้ย สองตัว สองตัว
สามตัว
ไม่ไม่นับตัวที่แล้ว
ตัวที่ยังเด็กวัดตัวลงไปนะ อย่าไป เราแม่งจับ
คนโง่อะไรที่ตายอ่ะ
เอ้า
ก็กูยังไม่ได้เข้าไปอะไรมันอยู่ๆมันก็โผล่ออกมา
ไอ้บ้านระวังนะพวกแม่งกระเด้งกระเด้งกระดอน
กระเด้งกระดอนเข้าหน้ามึงอ่ะ
เนี่ยมันกระเด้งอยู่ตรงนี้โอ้ยมึงตาย
กูเห็น
มัน
เออ
ระวังนะใกล้ๆตรงทะเลทราย
กูไม่ตายหรอกเป็นอมตะ What the fuck
ไอ้มาชุมนุม
ไม่ตายหมดแล้วโอ้ เป็นไง เออ
โดนมันดียัง สร้างมาเดียวเราเม
อะไรโดนอะไร
โอ้ยกูโดนโดน
สิ่งที่ต้องกังวลคือไอ้เชี่ยนี่ แม่งยิงอะไรใส่กูไม่หยุดเลย
โอ้ยสลามมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ตายแล้วไอ้เจ้าเหี้ยนะ
โอเค
แม่
ของผมมาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้
บอสเดี๋ยวเก็บของกูนะบอสไปไปไป
เก็บแล้วมันจะทำไหม
สลามมาแล้วบอสระวัง
กูถามเนี่ยว่าเก็บแล้วมันจะทำไม
เก็บ
นะ
เก็บพวกกัน ระวังมันไป ฆ่ามันบอส ไม่ใช่โอ้โหแม่ง
อ้าว โอ้โห ไอ้เหี้ย เอาสุกกัน เหี้ยแตกหมดเลยอะ เป็นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยธนูสามพันดอกกู
มันดอก ขาตัวกู
โอเค ขอจัดของก่อน กว่าจะเอามาได้แบบลากเลือดเลยอะแม่งไอ้เหี้ย
เอ้ย ว่าเอาเอาเอาน้ำมาทำสุสานอาบิเกลได้แล้วอ่ะ เชื่อไหม
มันก็จริงอะ ไอ้เหี้ย เออของทุกอย่างผมก็ไว้แค่นี้วะ
อะไร อะไร
เออก็นะทุกคนก็ถึงเวลาแล้วผม ก็ ถึงเวลาที่เราต้องปิดคลิปแล้วทุกคนโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม แล้วก็กดติดตามด้วย บ๊ายบาย ไลค์เยอะๆดีแล้วก็มีคลิปต่อ อันนี้ผมบอกเลยนะมีคลิปต่อแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี อี พี สองต่อแน่เลย มี อี พี สองแล้วก็ต่อไปยาวอ่ะจนจบเกมอ่ะเชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะแค่แค่แค่กดไลค์แล้วก็กดติดตามไปละบาย